สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมของเล่น สเต็ม นะครับ และบ่มเพาะทักษะ Coding เพื่อเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรทางการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขตนวัตกรรมการศึกษาสุพรรณบุรี Time to Rock ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมจะใช้บอร์ด Musukobit นะครับ มาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดพลังงานลมนะครับ ซึ่งรู้ไหมครับว่าพลังงานลมเนี่ย เราจะเปลี่ยนจากพลังงานกลให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีตัวอย่างใบพัดมา สี่ถึงห้า ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่บอกครับ เราจะสามารถเห็นภาพได้ครับว่าใบพัดที่เราออกแบบหรือเราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถผลิตพลังงานได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเริ่มเขียนโค้ดกันนะครับ ก็ไปที่ Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ อ่าเราก็เลือกคำว่า microbit เนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมจะไม่จำ ยู อาร์ แอล นะครับ ผมจะเลือก Google เป็นหลักนะฮะ แล้วก็ไปที่ Microsoft Make Code for Microbit เลยนะครับ หลังจากนั้นกด New Project ครับ และเขียนคำว่า Win นะครับ อ่า โปรเจกต์นี้ชื่อ Win นะครับ แล้วกด Create เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือการเขียนโค้ดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง forever นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่จะอ่านข้อมูลตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ผมจะทำให้เป็น bar graph นะครับ เพื่อเห็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปที่ Advanced ครับ เราจะไปเลือกที่ Serial นะครับ แล้วเลือกที่ Serialize Value x เท่ากับศูนย์มาใส่ใน forever นะครับ ตรงนี้นะครับตัวบอร์ดเนี่ย ถ้าใช้งานจริงๆครับ จะต้องเสียบสาย ยู เอส บี ตลอดเวลา เพื่อให้ข้อมูลจากตัวมอเตอร์นะครับ ที่ได้รับกระแสลมเข้ามานะครับ ส่งข้อมูลมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราและโชว์เป็นกราฟขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนเป็นว่า wind ครับ อ่า เพื่อให้รู้ว่าข้อมูลตัวนี้คืออะไรนะครับ หลังจากนั้นเราจะต่อมอเตอร์ที่ pin พี ศูนย์ นะครับ เราก็จะไปที่ analog read pin พี ศูนย์ นะครับ ตรงนี้มาใส่แบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอปิด simulation นิดนึงนะฮะ หลังจากนั้นอย่างที่ผมบอกครับ การรับข้อมูลจากเซ็นเซอร์มาหรือรับข้อมูลเข้ามาที่ตัวบอร์ดนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าควรใส่เวลาคั่นสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยรับข้อมูลไม่ติดกันเกินไปนะครับ ผมก็จะไปที่ Basic ครับ แล้วก็ไปเลือกที่เวลานะครับ pause millisec มาใส่นะครับ ผมขอสัก ห้าร้อย millisec ละกัน หลังจากนั้นเราก็จะดาวน์โหลดโค้ดลงบอร์ดนะครับ โอเคครับ หลังจากดาวน์โหลดโค้ดเสร็จแล้วเนาะ อันเนี้ยอย่างที่บอกครับ ถ้าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานลม เราก็ต้องมีมอเตอร์ แล้วก็มีสายจัมป์นะครับ ซึ่งตรงนี้วิธีการต่อต่ออย่างไร ผมจะนำสายสีดำนะครับ ต่อเข้ากับที่ pin พี ศูนย์ นะครับ และสายสีแดงนะครับ ต่อเข้ากับที่ช่อง ground นะครับ ซึ่งตรงนี้ตัวบอร์ด Musukobit อ่ะจะสลับกันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมต่อไว้ให้ดูนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมกดดาวน์โหลดก่อนนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นไปกดที่ Simulation นะครับ เลือก Show Data Device นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ขยับมอเตอร์เลยนะครับ หรือไม่เป่าลมลงไปนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นเป็น wind แล้วก็เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันครับว่าถ้าเราเป่าลมใส่ใบพัดไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นนะครับ ใบพัดที่หนึ่งนะครับ เป็นใบพัดสี่แฉกขนาดใหญ่นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ พอเป่าลงไปแล้วนะครับ ตัวเลขจะขึ้นมาที่ สองร้อยแปด นะครับ อันนี้คือแรงลมที่เราเป่าได้นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับ เป็นใบพัดที่มีสี่แฉกเหมือนเดิมครับ แต่มีขนาดเล็กลงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป่าแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ได้ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ ทีนี้ผมมีตัวอย่างอื่นอีกนะครับ เป็นใบพัดที่เป็น สาม ใบพัดครับ อ่า ขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะฮะ ดูนะครับ อันนี้ได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ใบพัดที่เป็น หก ใบพัดนะครับ ที่มีขนาดเล็กเนาะ เดี๋ยวเราลองมาเป่ากันดูนะครับ โอ้โห อันนี้ได้ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูใบพัดสุดท้ายครับ สี่ ใบพัดขนาดเล็กที่สุดเลยนะครับ ว่าผลที่ได้ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ ได้สอง สามร้อย ได้ สามร้อยห้าสิบหก นะครับ ครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ สำหรับคุณครูและน้องๆนะครับ สามารถเอาไปต่อยอดเป็นเครื่องมือวัดพลังงานลมได้นะครับ ซึ่งใช้ร่วมกับการส่งสัญญาณผ่านเรดิโอมาให้บอร์ด micro:bit อีกบอร์ดหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะทำส่งสัญญาณผ่านระบบ ไอ โอ ที ที่เป็น Blynk ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้อันนี้ลองไปศึกษาแล้วต่อยอดดูนะครับ แต่สำหรับกิจกรรมนี้จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราใช้นะครับ เราต้องเอาไปเทียบกับเครื่องวัดพลังงานลมจริงๆ เพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยใบพัดที่เราออกแบบเนี่ยครับ มันได้พลังงานตามเครื่องวัดจริงๆเท่าไหร่บ้าง เพื่อเอามาใช้ในการเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อใช้ในการวัดพลังงานลมได้นะครับ ก็หวังว่าคุณครูและน้องๆนะครับ จะเอาไปต่อยอดและเอาไปใช้ต่อได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ